สุขภาพปากดีที่ DragCura
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะ ร้านของเรานะคะ ชื่อร้านว่า DragCura ค่ะ ร้านของเรานะคะก็ เป็นร้านที่ขายสินค้านะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพในช่องปาก รวบรวมหลาย ๆ แบรนด์นะคะ มาไว้ในร้านเรา มาที่แบรนด์แรกกันเลยดีกว่านะคะ แบรนด์แรกนะคะจะเป็นแบรนด์curaprox ค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ ที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นี่นะคะ ก็ขนแปรงเนี่ยเขาจะเด่นมากเลยนะคะ ก็คือขนแปรงจะนุ่มนะคะ แล้วก็มีความแน่นถนอมเหงือกมากเลยค่ะ ยาสีฟันของเราก็จะมีหลายแบรนด์ด้วยกันนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยาสีฟันที่ผสมนะคะ วิตามินนะคะบำรุงช่องปากนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะในนี้ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะคะ จะเป็นยาสีฟันของโอไลท์ค่ะ ชอบแบบว่าแบบความสดชื่นนะคะ หรือว่าฟันขาวแบบ ธรรมชาติค่ะ ก็แนะนำตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะโอเคนะคะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ จะเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นยาสีฟันที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ จะเป็นแบรนด์ oralpeace ค่ะ oralpeace นะคะ จะเป็น ยาสีฟันที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติเนี่ย100%เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายแล้วก็อ่อนโยนต่อเหงือกและฟันของเรามากเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในหมวดของน้ำยาบ้วนปากนะคะ ที่จะชื่อว่าแบรนด์เทราเบสนะคะนำเข้าจากประเทศอเมริกาค่ะ น้ำยาบ้วนปากของเขาอะนะคะ มีจุดเด่นก็คือว่ามีความอ่อนโยนนะคะ ไม่แสบในช่องปากนะคะ ในขณะใช้เนาะแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยค่ะ มีหลายสูตรด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบน้ำยาบ้วนปากแบบเย็นๆนะคะ ตัวนี้ก็ของแบรนด์เขาก็จะมีเป็นสูตรแบบอ่อนโยนนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบแบบว่ามีฟลูออไรด์ผสมด้วยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาในส่วนของหมวด ที่ทำความสะอาด ลิ้นนะคะ บวกกับไหมขัดฟันค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ drtung นะคะ ที่นำเข้าจากอเมริกาเช่นกันนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น stainless steel ด้วยนะคะ มีความปลอดภัยสูงนะคะ ไหมขัดฟันนะคะที่ขายดีมากๆนะคะ ในร้านเรา เพราะว่า ตัวไหมเนี่ยนุ่มแล้วก็ถนอมเหงือกมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับเด็กๆนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันแบคทีเรียนะคะ เพราะว่าเอาไว้เก็บแปรงสีฟันนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยนะคะ รวมถึงมีความสนุกสนานในระหว่างการแปรงฟันอีกด้วยค่ะ การใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เปิดออกมานะคะ แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เรารู้สึกอยากแปรงฟันขึ้นมามากนะคะ โอเคนะคะ นอกจากร้านเรานะคะ จะขายสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในช่องปากทั้งหมดเนาะพนักงานของเราทุกคนนะคะ ทุกสาขานะคะ ยังสามารถที่จะให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากกับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ผ่านมานะคะ หรือได้ลองเข้ามาดูผลิตภัณฑ์ในร้านเรานะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลนะคะ ทั้งในตัวสินค้าแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากได้นะคะ เพราะว่าร้านเรามี personal curator นะคะ ที่จะคอยดูแลคุณลูกค้าอยู่ค่ะ ยังไงก็ฝากร้าน DragCura ไว้ด้วยนะคะ
สุขภาพปากดีที่ DragCura.